สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ ถ้าเพศตรงข้าม เขาอยากจะให้เราอยู่ในชีวิตของเขาจริงๆ เขาจะไม่ทำตัวร้ายกาจหรือแสดงออกไม่ดีนะคะ ถ้าเขาแสดงออกแบบไหนอ่ะ นั่นก็คือว่าเขาอ่ะ ต้องการแบบนั้น ถ้าคนคนนั้นน่ะ เขาอยากจะให้เราอ่ะ ถ้าคนคนนั้นเขาต้องการที่จะให้เราอ่ะอยู่ในชีวิตของเขาอ่ะ เขาก็ต้อง แสดงออกว่าอยากให้เรามีส่วนร่วมใน กิจกรรมที่เขาทำ ในงานที่เขาทำในกิจกรรมที่เขาทำเช่น เขาอยากจะไปโยนโบว์ลิ่งเขาก็อาจจะชวนเราไปด้วยหรือว่าเขา อยากจะไปแว้นมอเตอร์ไซค์อ่ะอยากจะไป ขับรถเล่นอยากจะไปขับรถเล่นหรือจะไปแว้นมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาก็ต้องชวนเราอ่ะ เขาก็ต้องชวนเราอ่ะไปด้วยถ้าเขาอยากจะให้เราอยู่ในชีวิตของเขา ในบางครั้งอ่ะ เอก็เข้าใจคนที่มา ดูดวงนะไพ่อ่ะ ไพ่ทาโร่อ่ะมันไม่โกหกนะ ไพ่ทาโร่อ่ะมันไม่โกหกนะ แต่ว่าบางทีคนที่มาดูดวงอ่ะ บางครั้งคนที่มาดูดวงเขา ไม่พูดความจริง มันเป็นการทดสอบหมอดูอย่างหนึ่งก็ได้นะเรามองว่าเขาอาจจะ อยากทดสอบความสามารถของคนคนนั้นนะว่าคุณเป็นหมอดูในระดับไหนอะเป็นระดับ professional assistant หรือว่าเป็นระดับ medium medium อะไรเงี้ย ถ้าเป็นระดับ medium medium ก็คือดูตามหน้าไพ่อะ แต่จริงๆแล้วหมอดูที่เป็นระดับ professional assistant อะพวกเนี้ยไม่ใช่หมอดูที่ ดูทางตำราอย่างเดียวนะแต่เป็นพวกที่แบบเหมือนเขาฝึกพลังจิตมาด้วยอ่ะบางคนอ่ะอาจจะ สำเร็จญาณกสิณมโนมยิทธิหรืออะไรก็ตามที่ว่าเขามีฤทธิ์ทางจิตมีความสามารถทางจิตที่ หาได้ยากเป็นพวกที่มีพลังจิตเลยแหละ คือบางคนน่ะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มีญาณบารมีจากพระแม่สามารถอย่างรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ คือบางครั้งอ่ะ ถ้าจะให้เราพูดตามตรงอ่ะคือเราอึดอัดเวลาคนมาดูดวงแล้วเขา แต่งเรื่องโกหกมาคุยกับเราอ่ะ คือบางครั้งเราสัมผัสได้อ่ะว่าเขา เขาถามถึงคนที่เขาไม่รู้จัก มันจะรู้สึกแบบอัตโนมัตินะซึ่งบางทีเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะคือบางคนมาดูดวงกับเราอ่ะแต่เราสัมผัสได้ว่าเขาถามถึงผู้ชายที่ เขาแอบรักแอบชอบแล้วก็ ไม่รู้จักไม่เคยคุย ถามถึงผู้ชายในเฟซที่เขาแอบชอบอ่ะแต่เขาไม่รู้จัก อะไรแบบเนี้ยเหมือนกับว่า แอบรักแอบชอบแอบรักแอบชอบไม่กล้าจีบไม่กล้าคุยแอบรักแอบชอบไม่กล้าจีบไม่กล้าคุย แล้วก็มาดูดวงถามว่า จะสมหวังไหมหรือว่า ไปชอบคนที่เขามีครอบครัวแล้ว คือไปชอบ คนที่เขามีครอบครัวแล้วหรือ ไปเป็นชู้กับคนที่เขามีภรรยาแล้วอ่ะแล้วก็มาดูดวง ไปเป็นชู้กับคนที่เขามีภรรยาแล้วแล้วมาดูดวงแล้วพอหมอดูอ่ะ เขาบอกว่า เป็นเนื้อคู่กัน ไปเป็นชู้กับผัวคนอื่นเงี้ยแล้วก็หมอดูบางคนน่ะเขาเอาดวงมาดูแล้วเขาเห็นว่าดวงสมพงษ์กันนะเขาก็บอกว่าเป็นเนื้อคู่กันทีนี้ก็เลย เอาหมอดูไปอ้างอ่ะเป็นตุเป็นตะอะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องคือหลักดูดวงอ่ะมันเป็นหลักสถิติเว้ย คือเราบอกตรงๆเลยนะเราเคยดูดวงเมียน้อยเมียหลวงแล้วก็ผัว เฮ้ยดวงเมียน้อยอ่ะสมพงษ์กับดวงผู้ชายอ่ะประมาณ 90% เมียหลวงอ่ะดวงสมพงษ์กับผู้ชายประมาณ 80% ดวงเมียน้อยอ่ะสมพงษ์กับผู้ชายอ่ะมาก ดวงเมียหลวงก็สมพงษ์มากเหมือนกันมันเหมือนกับว่าเป็น เขาเรียกว่าแบบเป็นเมียน้อยมา500ชาติแล้วมั้ง คืออาจจะเป็นเมียน้อยเมียหลวงกันอ่ะสับกันอ่ะเมื่อชาติที่แล้วคนนี้เป็นเมียหลวงพออีกชาติหนึ่งก็ไปเป็นเมียน้อยอะไรแบบเนี้ยเหมือนอาจจะเป็นผัวเมียกันมาหลายภพหลายชาติอ่ะเป็นคู่ผัวคู่เมียกันมาหลายภพหลายชาติเมื่อชาติที่แล้วไปรังแกเขาไว้ชาตินี้ก็มาโดนเขารังแกอ่ะ ในบางครั้งอ่ะถ้าคนคนนั้นอ่ะเขาไม่ได้มีบุญสัมพันธ์อะไรกับเราอ่ะ โอกาสที่ว่าเรากับเขาจะได้เป็นแฟนกันน่ะมันยากนะถ้าคนคนนั้นน่ะเขาไม่ได้มีบุญสัมพันธ์อะไรกับเราเลยอ่ะ ถ้าคนคนนั้นเขาไม่มีบุญที่สัมพันธ์กับตัวเราอ่ะ แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกรักผูกพันกับใครบางคนที่ว่าพอเจอกันครั้งแรกเนี่ยเมื่อเจอกันครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะรู้สึก คุ้นเคยกับเขาแบบบอกไม่ถูก กับคนบางคนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกผูกพันรู้สึกคุ้นเคยรู้สึกเคยชินมีความรู้สึกคุ้นเคยกับเขามาก แบบบอกไม่ถูก รู้สึกรักรู้สึกถูกชะตารู้สึกถูกชะตามีความรู้สึกถูกชะตากับคนคนนี้ตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกเกลียดตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกไม่ถูกชะตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกชะตาทนเห็นหน้าไม่ได้รู้สึกมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอ่ะมันเป็นฟีลลิ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของความรู้สึกอ่ะมันถูกแยกออกจากเหตุผลที่ถูกต้อง ความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่อยู่ระหว่าง sixth sense กับเหตุผลไง มันเป็นความรู้สึกอ่ะมันอยู่ระหว่างอ่ะมันอยู่ระหว่างอ่ะ sixth sense กับเหตุผลอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยคือคนที่เขามีเซนส์น่ะบางทีอ่ะเขามองอ่ะพวกแมวมองดาราแมวมองนางแบบเนี่ยบางทีเขาจะมีเซนส์ของเขาอ่ะว่าคนนี้น่าจะเป็น นางแบบได้อย่างนางแบบชื่อดังระดับโลกอ่ะที่ว่าติด1 ใน 10 top model อ่ะ ก็เป็นสาวเสิร์ฟมาก่อน ช่างภาพชื่อดังไปกินช่างภาพชื่อดังอ่ะไปกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ไปเจอเข้า เห็นแวบแรกอ่ะ คนเนี้ยใช้ได้ นางแบบ เป็นสาวเอธิโอเปียด้วย ของไทยก็เหมือนกันทำนา อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างจังหวัดกำลังทำนาอยู่เลย ช่างภาพที่ว่าเขามาถ่าย ทิวทัศน์ ทุ่งนาควายมาถ่ายท้องไร่ท้องนามาถ่ายรูปควายแล้วก็บังเอิญไปเจอผู้หญิงสูงยาวเข่าดี คนเนี้ยใช่เลย สูง หน้าตาเป็นเอกลักษณ์อ่ะกันโหนกคือหน้าตาเขาจะดู ก็คือดูเก๋นะ คือหน้าตาดูเป็นเอกลักษณ์อ่ะน่าจะเป็นนางแบบได้ก็คือเป็นคนโหนกแก้มสูงอ่ะแล้วก็เป็นคนสวยด้วย สวยแบบไทยอีสานอ่ะแล้วก็รูปร่างดีอ่ะเขาก็คิดว่าคนนี้รูปร่างทรวดทรงก็คงจะเป็นนางแบบได้แล้วก็พอได้ถ่ายนิตยสารแค่ไม่กี่เล่มก็ดังแล้วพอดังก็ได้เดินแบบแล้วก็ได้เงินคือคนเราอ่ะมัน คือคนเราอ่ะมันจะมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วอ่ะนะ มันมีความแตกต่างกันอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ บางทีเราต้องถามตัวเองอะว่าเราชอบเขาอะเพราะว่าเราชอบเขาแค่ที่เปลือกหรือเปล่า ก็คือเหมือนอาชีพดารานางแบบอะก็คือเราชอบเขาที่เปลือกไง เปลือกเขาสวยสวย คือรูปร่างหน้าตาสวยหน้าตาหล่อหน้าตาสวยเงี้ยคนเห็นชอบ ก็คือเปลือกเขาสวยอะเป็นดาราได้รูปร่างดีโอเคเป็นนางแบบได้มันก็ต้องมีดวงด้วยพวกนี้ คือเหมือนกับว่าเขาก็ต้องมีดวงด้วยอ่ะการที่เขาจะมาเป็นดาราการที่คนคนนี้จะได้ไปเดินแคทวอล์กไปเป็นนางแบบชื่อดังระดับโลกเขาก็ต้องมีดวงด้วย เขาก็ต้องมีดวงที่จะดังแล้วก็มีชื่อเสียงต้องมีดวงที่จะดังและมีชื่อเสียงด้วยเขาถึงจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้ คือคนเราอ่ะบางทีมันก็ต้องยอมรับความจริงอ่ะว่า คนเราต้องยอมรับความจริงว่าตัวเราอ่ะอยู่ในระดับไหนตัวเราอ่ะอยู่ในระดับไหนถ้าเรายอมรับความจริงนะเราก็ถึงจะก้าวไปข้างหน้าได้ และบางครั้งอ่ะการหลอกตัวเองอ่ะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีการแอบรักการรักเขาข้างเดียวมันไม่ได้เดือดร้อนใคร การแอบรักเขาข้างเดียว มันไม่ได้เดือดร้อนใครแต่ว่าถ้ามันมากจนเกินไป ถ้ามันเป็นอะไรที่มากจนเกินไปมันจะกลายเป็นคนโรคจิตนะดาราฮอลลีวูดดังๆอ่ะเจอพวกสแกมเมอร์อ่ะตาม อ่ะ กลายเป็นแบบ ต้องแจ้งตำรวจจับนะเพราะว่าดาราดังๆฮอลลีวูดอ่ะ ดาราดังฮอลลีวูดที่สวยๆอ่ะบางทีอ่ะเขาต้องจ้างบอดี้การ์ดนะดาราฮอลลีวูดอ่ะเขาจะมีบอดี้การ์ดเลยนะ2 ถึง 4 คนเวลาไปออกงานอ่ะต้องเผลอๆต้องใช้บอดี้การ์ดเนี่ย3 ถึง 4ไม่งั้นเอาไม่อยู่คือ3 4นี่ก็คือเหมือนกับว่าข้างหลัง2ข้างหน้าข้างหลัง2คนข้างหน้า1คนข้างหลัง2คนข้างหน้า2คนอ่ะคือถ้าเป็นดาราดังๆอ่ะเวลาไปไหนมาไหนเขาจะต้องมีบอดี้การ์ดอ่ะ ทั้งนั้นเลยอ่ะ คืออะไรที่ว่ามันมากเกินไปอ่ะ คืออะไรก็ตามอ่ะอะไรก็ตามที่ว่ามันมากเกินไปอ่ะสิ่งนั้นอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะ เป็นทุกข์ได้นะบางที ตัวเราเองเราก็ต้องยอมรับความจริงด้วยว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ และอาจจะเป็นไปได้ด้วยแรงกรรมถ้าหากเรากับคนคนนั้นน่ะมันหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วอ่ะถ้าหากตัวเรากับคนคนนั้นน่ะมันหมดเวรหมดกรรมกันแล้วอ่ะนะเขาก็ จะไม่สามารถมาวุ่นวายกับชีวิตเราได้หรอก ถ้าหากคนคนนั้นน่ะเขาไม่ได้มีกรรมอะไรร่วมกับเราอ่ะเราอย่าพยายามไปสานกรรมต่อกับเขาอ่ะเหมือนกับว่า เหมือนคนคนเนี้ย เขามาตามวุ่นวายกับเราอ่ะแล้วเราไม่ชอบเขามากเลยเราถ้าเราอยากจะตัดกรรมนะก็คือว่าให้อโหสิกรรมให้เขาไปเพราะว่าเราอย่าพยายามไปสานต่อกรรมกับคนที่ เขาเข้ามาละลานเราเพราะว่ามันมีแต่จะทำให้เราอ่ะเจ็บช้ำ มันเหมือนเราอ่ะ ไม่ได้อยากรู้จักไม่ได้อยากคุย ไม่ได้อยากรู้จักไม่ได้อยากคุย ไม่ได้อยากมีปัญหาด้วยไม่ได้อยากคุยด้วยไม่ได้อยากรู้จัก แต่มีคนมาหาเรื่องเรา มีไอ้โรคจิตมาละลาน ขายของขายกับข้าวผัดกับข้าวอยู่ดีๆมีไอ้โรคจิตมาตามละลาน มีพวก stalker scammer อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ scammer ก็พวกในเน็ตอะพวก stalker ก็พวกตามอะเหมือนเป็นแม่ค้าสวยๆขายของอะก็จะมีพวก stalker อะตาม มาซื้อแกงทุกวันเลยแล้วก็ทำตัวแบบพยายามทำตัวเข้ามาตีสนิท พยายามทำตัวมาคุยด้วยอะเขาเรียกว่าเป็นพวก stalker อะ ก็คือขายของอยู่ดีๆอะแล้วมีคนมาแอบรักแอบชอบกลายเป็นเสน่ห์เป็นพิษ กลายเป็นอะเสน่ห์เป็นพิษ แอบตามแอบจีบตามละลานตามอะไรแบบเนี้ยอโหสิกรรมให้เขาไป ให้อโหสิกรรมให้เขาไปแล้วก็กรวดน้ำเพราะว่า เขาเป็นคนน่าสงสาร ถ้าเราอ่ะไม่อโหสิกรรมให้คนที่ ตามละลานเราอ่ะ เขาก็ยังจะตามเราอยู่ เหมือนกับว่าเราอยู่ของเราดีๆอ่ะเราอยู่ของเราดีๆแล้วมันมีไอ้โรคจิตอ่ะมาตามละลานอ่ะ ให้เราอ่ะอโหสิกรรมกรวดน้ำให้เขาไป ให้เราแผ่เมตตากรวดน้ำอโหสิกรรมให้เขาไป ตัดกรรมซะ เขาจะได้ไม่มาทำอะไรเราได้การที่ใครคนหนึ่งอ่ะสามารถทำให้เราเดือดร้อนได้การที่มีใครบางคนน่ะ สามารถทำให้เราเดือดร้อนได้อ่ะเอ๋บอกได้เลยนะว่า มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำได้เขาทำมาหลายครั้งแล้วอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เจอเจ้ากรรมนายเวรหรือ คู่อริตามมาไม่รู้กี่ชาติกี่ภพอ่ะพระเทวทัตกับพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้จักกันมาหลายชาติหลายภพเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน คู่แค้นคู่อาฆาต พระเทวทัตกับพระพุทธเจ้าเป็นคู่อริตามเฝ้าตามกันมาหลายชาติหลายภพแล้ว จนพระพุทธเจ้าเนี่ยอโหสิกรรมให้หมดแล้วเพื่อตัดกรรมถ้าเราอ่ะเจอคนที่เข้ามาละลานเราอ่ะและเราแบบ เราไม่ชอบเขาอ่ะ คือเอ๋อ่ะเคยเจอนะบางทีเราก็ บอกได้เลยเราคนละกรณีกับพวกแม่ค้านะ เราสัมผัสได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคนคนนี้ไม่ดี เราพยายามทำทุกอย่างเลยที่ว่าจะไม่คุยกับมัน มันมาคุยกับเราเราก็ไม่คุยด้วยอ่ะถ้าเป็นคนปกติ เราว่าเขาเลิกยุ่งกับเรานานแล้ว เพราะเราไม่ปกติ คือบางคนน่ะเราเห็นน่ะเรารู้เลยคนนี้ไม่ดีเราก็บอกเขาว่าเราไม่อยากคุยด้วยถ้าเป็นคนปกติเขาไปเลยแต่รายนี้เนี่ยแบบเหมือนกับว่าตามจองเวรจองกรรมเรามากอะ ตามจองเวรจองกรรมเรามากอะจนเรารู้สึกว่า เราต้องทำบุญกรวดน้ำให้เขาแล้วล่ะเพราะว่าคือเราคิดว่า ส่วนหนึ่งอะส่วนหนึ่งเลยนะ เราดวงตกเพราะว่าถ้าช่วงไหนเราดวงตกอะเราจะเจอคนไม่ดีมาวุ่นวายเมื่อเราดวงตกเนี่ยเราจะไปเจอคนไม่ดีเข้ามาวุ่นวายในชีวิตแต่พอเราดวงขึ้นนะมันจะไปของมันเอง ตอนเราดวงตกเนี่ยเมื่อเราดวงตกอ่ะมันจะเข้ามาวุ่นวายกับเราแต่พอเราดวงขึ้นอ่ะมันจะไปของมันเอง มันก็จะไปของมันเองไม่มายุ่งวุ่นวายกับเรา แต่พอเราดวงตกแม่งก็ชอบมาวุ่นวาย คือเราว่า ควรจะทำบุญกรวดน้ำให้ไป คือคนบางคนอ่ะเขา เป็นพวกด้านมืดอ่ะเป็นคนสีดำ หมายความว่ามนุษย์ทุกวันนี้นะถ้าเราเป็นคนเลวเกินไปอ่ะเราก็จะติดคุกเราก็จะซวยแต่ถ้าเราเป็นคนดีถ้าหากเราอ่ะเป็นคนดีมากเกินไปเราก็มักจะถูกคนโกงถูกเอาเปรียบ ถูกยืมเงินไม่คืนถูกเอาเปรียบทางด้านแรงงานถูกหลอกใช้เหมือนถ้าเราเป็นคนดีมากเกินไปนะสมมติเราเป็นคนดีมากเกินไปการที่เราเป็นคนดีมากเกินไปถึงเราจะไม่รวยถึงเราจะไม่มีเงินเขาก็จะหลอกใช้งานเราฟรีหลอกลวงใช้งานเราฟรีให้เราช่วยงานหลอกให้เราใช้งานฟรีเพราะเขามองว่าถึงเราจะไม่มีตังค์ให้เขาหลอกยืมเงินแต่เรามีความรู้เขาก็จะหลอกตรงนี้ซึ่งตรงนี้เราสัมผัสมาแล้ว ว่าบางคนเนี่ยหลอกใช้งานเราฟรี หลอกเอาเปรียบเราหลอกเอาเปรียบเราหลอกใช้งานเราฟรีเป็นคนเห็นแก่ตัว ซึ่งคบไม่ได้คบแล้วแบบไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองขึ้น สำหรับคนที่เข้ามาทำให้เราอ่ะ เดือดร้อนคนที่เข้ามาละลานเรา พวกตามตื้อพวกเฒ่าหัวงูพวกคนโรคจิตพวกเฒ่าหัวงูพวกคนไม่ดีเนี่ยเราอโหสิกรรมให้เขาไป ให้รีบอโหสิกรรมเพราะว่า ถ้าเราอโหสิกรรมให้เขาแล้วอ่ะเขาจะไม่สามารถมาวุ่นวายกับเราได้อีก เพราะเราถือว่าเราตัดกรรมไปแล้ว มันเหมือนกับว่า เราอ่ะไม่อยากยุ่งกับเขาแต่เขาอ่ะตามจองเวรเราอาฆาตเรา ไม่ได้ทำอะไรตัวเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อน แต่เขาก็ยังตามจองเวรจองกรรมเรา เมื่อชาติที่แล้วอาจจะเป็นศัตรูกันมาชาติเนี้ยเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเดือดร้อนแต่เขาอ่ะตามจองเวรจองกรรมคิดร้ายเรา บางคนก็เป็นเฒ่าหัวงูบางคนก็เป็นโรคจิต คนขี้อิจฉา ให้เราอโหสิกรรมให้เขาไป เพื่อที่เราจะได้ตัดกรรมเขาจะได้แบบมาทำอะไรเราไม่ได้คืออย่างบางคนน่ะเขาอ่ะ จ้องที่จะแกล้งเราแต่เขาแกล้งไม่ได้ เพราะเราไม่อยู่ให้แกล้งเราไปของเรา เราไปของเราอ่ะเราไม่อยู่หรอก บางคนจ้องที่จะแกล้งเราแต่เขาแกล้งเราไม่ได้ ส่วนหนึ่งอะถ้าไม่มีกรรมร่วมกันนะส่วนหนึ่งถ้าเรากับคนคนนี้ไม่มีเวรไม่มีกรรมร่วมกันอะเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ให้เราอะเอาโหสิกรรมตัดกรรมไปอย่าไปยุ่งกับมันเขาก็จะไปของเขาเอง การที่เราอโหสิกรรมให้เขาอะมันก็จะทำให้เราเนี่ยตัดกรรมจากคนคนนี้ได้แล้วก็เวรกรรมบางส่วนอะมันก็จะลดลงแทนที่เขาจะใช้หนี้ 100% พร้อมดอกเบี้ยเขาก็จะใช้หนี้เร็วขึ้นแต่อาจจะเบาลงเหมือนกับว่าถ้าเราอาฆาตพยาบาทเขามากๆเนี่ยมันก็จะทำให้คนคนนั้นน่ะดวงตกดวงไม่ดีนะ ถ้าเขาอะอาฆาตพยาบาทเรา มันก็มีผลเหมือนกันเหมือนกับว่าถ้าคนคนนั้นน่ะเขาอะอาฆาตพยาบาทเรามากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบถึงเราเหมือนกันแต่ถ้าเราอะอโหสิกรรมไปเหมือนกับว่าเราอะตัวเราอะไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนแต่เขาอะโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเราเพราะว่าเขาเป็นมิจฉาชีพอยากจะเอาเงินเราอยากจะได้เมียของคนอื่นอยากจะได้ของของคนอื่นอยากจะได้เงินของคนอื่นอยากจะได้มรดกของคนอื่นอยากจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศของคนอื่น อยากจะได้ของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองอยากจะได้อำนาจชื่อเสียงเกียรติยศของคนอื่นคนแบบนี้มาเป็นคนโรคจิตให้เราอโหสิกรรมตัดกรรมไปอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะห่างคนพาลให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์เราอย่าไปทะเลาะ เราอย่าลดตัวไปทะเลาะกับคนพวกนี้ห่างคนพาลให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์ ห่างคนพาลให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์เราอย่าลดตัวไปทะเลาะกับคนพวกนี้มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นคนพาลสันดานหยาบอ่ะมันก็จะดึงแต่คนพาลเข้ามาอยู่ด้วยกัน ฝนตกขี้มูกไหลคนจันไรมาเจอกันอ่ะคนพาลเขาก็คบได้แต่กับคนพาลอ่ะบางทีเราไปคบกับคนพวกนี้เราก็ จะโดนเขาแกล้งอ่ะการที่คนเรามีความแตกต่างกันมาอยู่ด้วยกันอ่ะมัน จะเป็นขั้วแม่เหล็กไงขั้วบวกดึงดูดขั้วบวกขั้วลบดึงดูดขั้วลบ คนที่ต่างกันนะมันจะคบกันได้ไม่นานคนที่มันมีความแตกต่างกันมันจะไม่สามารถคบหากันได้นานก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ